เอา เอาโชว์น่ะอยากโชว์ อยากโชว์แม่ไออยากโชว์แม่ เฮ้ย อ่อนซ่อนเพิ่นอยากให้แม่เบิ่งน่ะนะพี่น้อง แบบเพิ่นกิ้งกิ้งกิ้งแล้วก็โชว์แม่ โอ้ยลูกชายข่อย มีหมูมีหมูหมาพอได้เว้านำพี่น้องเอ้ย อืมพอได้เว้านำ มีหมาหน่อยพอได้เว้านำ ปูปูปูอะปูปูปู ไปทำอะไรมาลิ้นเป็นอย่างนั้นน่ะ ไปมุดน้ำอีกแล้วใช่ไหมลูกมุดน้ำใช่ไหม มุดน้ำวอนัดแน่เลยแม่แช่น้ำวอนัดอย่างนั้นเขาจะลงไปจุ่มน่ะ เขาจะเอาหน้าเข้าไปมุดน้ำปุ้ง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 ทำลูกโป่งน่ะพี่น้อง อืมแล้วหน้ามันก็ติดหมึกไม่ออกน่ะ นี่ลักษณะมันก็จะเป็นสีน้ำตาลมือเรามันจะไม่ออกนะพี่น้อง นี่ นี่สี่วันแล้วยังไม่ออกเลยมืออีฉันเนี่ย ทั้งมะนาวทั้งอะไรต่ออะไรสบู่สบู่ไอ้ น้ำยาล้างจานก็ไม่ออกอ่ะพี่น้องอย่างนี้ต้องเอามือลวกน้ำร้อนซะมั้ง <laughs> จะไม่แตก <laughs> เฮ้ย กินขนมจีนเขากันแล้วพี่น้องพอกินเสร็จแล้วก็เดินป่าเออไปดูเห็ดท้ายบ้านโอ้ไปท้ายป่าเลยเดินไปประมาณ ขาไปขากลับก็เป็นชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ยยางเว้าว่าผู้เดียวนำมานะ ก็ถ่ายคลิปมาด้วยแล้วก็พูดไป ถ้างั้นฉันจะหลับพี่น้องถ้าอยู่ในบ้านถ้ากินอิ่มนะฉันหลับแน่ อืมก็เลยแบบว่าให้หมารออยู่นอกบ้านเนี่ย หมาก็จะนั่งรอแม่ อยู่ริมรั้วใช่ไหมลูก คนเก่ง นอนตรงนี้แหละมันเย็นดีตรงนี้เนี่ย ใบไม้เนี่ยกิ้งเร็ว กิ้งตรงนี้ ถ้าเขาอยู่ในบ้านเขาก็เบื่อนะนะหมาน่ะ ก็เลยหาอะไรที่แบบพาเขาออกมานอกบ้านนะนะ พาเขามาเล่นนอกบ้าน ในบ้านก็จะเป็นน้องแมวอยู่เนาะ เนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู ไปในป่ามาได้อะไรมั่งเนี่ย โอ้ย ได้เห็ดมา สองสามชนิด สองชนิด เห็ดเหมือนไอ้เนื้อวัวน่ะพี่น้องไม่รู้กินได้เปล่ากำลังจะค้นหาก่อน นี่นะเหมือนเหมือน ลักษณะเขาเหมือนเนื้อวัวไม่กล้าสัมผัส ไม่ต้องดูหนูกินไม่ได้นี่ก็เห็ดฟุตบอล อย่ามาใกล้กัน เดี๋ยวจะต้มเนี่ยจะเอาถ่านตรงนี้แหละเอาเอาฟืนตรงนี้แหละนอกบ้านเวลาต้ม ต้มเห็ดต้มอะไรเราจะต้มนอกบ้านนี่พี่น้องเนื้อเขาเหมือน เหมือนเห็ดวัวเลยเห็นเนื้อวัวเลย จะมีน้ำมา อ่อนๆอยู่พี่น้อง เห็ดฟุตบอลพะนะเห็ดฟุตบอลนี่ ใหญ่ซ้ำหัวนี่ก็มีเด้อพี่น้องมันยังโตไม่เต็มที่แต่วันนี้จะลองเอามากินดูตอนที่อ่อนๆปีที่แล้วเอาแก่มากินมันไม่เข้าท่ามันขิวพี่น้องขิวหึน